ครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะประเพณีโกนกวนข้าวทิพย์นะของทางวัดปราสาทสูงร่วมกับพี่น้องชุมชน 3-4 ชุมชนในเขตตำบลห้วยราชานะ
ถูกต้องค่ะ
ช่วงนี้เราขอเข้าสู่ช่วงของพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะ กราบเรียนเชิญท่านมัค ทายกวัดนะได้ทำพิธีทางสงฆ์ต่อไปครับกราบเรียนเชิญครับ
ฮัลโหล เมื่อพร้อมแล้วก็เชิญท่านจุด
กราบเรียนเชิญท่าน
ธูปเทียน
นายอำเภอห้วยราชครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะครับกราบเรียนเชิญครับ
บูชาพระ เมื่อประธานจุดธูปเทียนอ้าวยกมือพนมทุกท่าน เมื่อประธานจุดธูปเทียนเสร็จแล้วกราบสามครั้ง ยามา อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชา อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ยะจามะ ทุติยัมปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ ตติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสวันทะเย
สาธุ